สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube นะครับ พามาดู ต่อรถครับวันนี้กับบ่าไม้นะครับ ยังอยู่กับ คันเดิมนะครับ อันนี้ก็เป็นการ ดัดไม้เนาะนี่ เป็นการดัดไม้ครับ เพื่อที่จะให้ ได้ระดับเดียวกันครับ อันนี้ก็ปูไปแล้ว บางส่วน นี่ครับ ต่อ นี่ก็ดัดอีกนะ นี่ครับร่องที่เราเห็นเซาะวันนั้นครับนี่ก็จะ ยิงเหล็กสอดเข้าไปนะครับ ดัดครับตอนนี้ก็ กำลังดัดนะครับ หลายๆจุดเลยนะครับ ทั้งด้านบนทั้งด้านข้างนะครับ โอ้ต้องพอดีเลยนี่ ถึงจะโอเค ก็จะต้องมีการใส่อีกครับ คุณตากำลัง ทำอะไรอีกไม่รู้ครับ เวลาทำก็ต้องทำ2ชิ้นนะครับ เพราะว่าจะมีข้างซ้ายกับข้างขวาครับโดยปกตินะครับแล้วก็ต้องทำให้เท่าๆกัน ข้างเลดนะครับ แปะตรงนี้ แปะข้าง อันนี้น่าจะเป็นเสา หรือเปล่า น่าจะใช่ครับ รูสอดเสา นี่ก็ท้ายเหมือนเดิมครับ แผ่นเลดท้าย ว่าจะเข้าเลย ตรงนี้พอดี ท้ายก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะนี่ ท้าย มันก็จะเป็นเหล็กตะขอเกี่ยวอะไรไปอีกนะครับ นี่ครับดัดไม้ครับโอ้กว่าจะได้เป็นคันนะต้องใช้ฝีมือครับ เครื่องยนต์4 สูบครับ คงจะเป็น145นะครับ ก็จะเป็นรถล่องธรรมดาครับเอาไว้ขนไข่ขนอะไรนะครับเป็นรถล่องกระบะเรียบนะครับแล้วก็จะมีหลังคาครับ แถวนี้จะเป็นอย่างนั้นครับส่วนมากจะเป็นพืชไร่เป็นฟาร์มนะครับ พวกนี้ก็ต้องไปเก็บทีหลังนี่ พวกนี้ แล้วก็พวกนี้ เผื่อไว้ดีกว่านะครับ นี่ครับเหลือเยอะครับไม้